เดี๋ยวเราจะได้กล่าวคำถวาย ต้น ศรีมหาโพธิ์นะอธิษฐานจิตแล้วเราก็จะได้ช่วยกันปลูกพระสงฆ์ก็ชยันโต
นะ
นะ
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วจะได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะ 1 2 3นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะโยมข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออัญเชิญหน่อพระศรีมหาโพธิ์
ขออัญเชิญหน่อพระศรีมหาโพธิ์
ที่สืบมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้
ที่สืบหน่อมาต้นพระศรีมหาโพธิ์จากต้นตรัสรู้
ณพุทธคยา
ณพุทธคยา
อันดินแดนศักดิ์สิทธิ์
อันเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์
ประเทศอินเดีย
ประเทศอินเดีย
มาประดิษฐาน
มาประดิษฐาน
ณวัดป่าอุดมธรรม
มาวัดป่าอุดมธรรม
แหล่งศูนย์
แหล่งศูนย์
รวมศรัทธาแห่งนี้
รวมศรัทธาแห่งนี้
เพื่อให้เป็นไป
เพื่อให้เป็นไป
อุเทสิกะเจดีย์
อุเทสิกะเจดี
ที่เคารพบูชา
ที่เคารพบูชา
เพื่อให้เราพุทธบริษัททั้งหลาย
เพื่อให้เหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย
ได้สักการะ
ได้สักการะ
ระลึกถึง
ระลึกถึง
องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้มีอนันตคุณต่อชนทั้งหลาย
ผู้มีอนันตคุณต่อชนทั้งหลาย
และปฏิบัติตามคำสั่งสอน
และปฏิบัติตามคำสั่งสอน
ของพุทธองค์
ของพระพุทธองค์
ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
แห่งพระรัตนตรัย
แห่งพระรัตนตรัย
และผลบุญ
และผลบุญ
ในการปลูกหน่อพระศรีมหาโพธิ์ในครั้งนี้
ในการปลูกหน่อพระศรีมหาโพธิ์ในครั้งนี้
จงเป็นพลวปัจจัย
จงเป็นพลวปัจจัย
นำมาซึ่งประโยชน์
นำมาซึ่งประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ขอให้พุทธบริษัททั้งหลาย
ขอให้พุทธบริษัททั้งหลาย
ทั้งชายหญิง
ทั้งชายหญิง
และตัวข้าพเจ้า
และตัวข้าพเจ้า
คลาดแคล้วจากภัยทั้งผอง
คลาดแคล้วจากภัยทั้งผอง
ขอให้สมปองทุกสิ่ง
ขอให้สมปองทุกสิ่ง
ลาภยศ
ลาภยศ
เงินทอง
เงินทอง
ขอให้ไหลนองเป็นเนืองนิด
ขอให้ไหลนองเนืองนิด
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
คอยปกป้องรักษา
คอยปกป้องรักษา
ขอเหล่าเทพเทวา
ขอเหล่าเทพเทวา
ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์
ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์
เกรียงไกร
เกรียงไกร
ได้โปรดอภิบาลประทานพร
ได้โปรดอภิธานสัพประทานพร
ขอให้เป็นสัมมาทิฏฐิ
ขอให้เป็นสัมมาทิฏฐิ
ได้พบพระพุทธศาสนา
ได้พบพระพุทธศาสนา
ได้รักษาศีลและเจริญภาวนา
ได้รักษาศีลและเจริญภาวนา
ตามพระบาทพระศาสดา
ตามรอยบาทพระศาสดา
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
ประสบสุข
ประสบสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอ
สา
ญ
ธุ
มาคนหนุ่มแข็งแรงมายกหามา
ผู้ชาย หนุ่มๆนั่นก็ได้นะ
มา
จะมา
แข็งแรง
ตาไม่ค่อยดี
วางกลางหลุมเลย
ขยายหนังสือไม่เห็นโยมตัวน้อย
เนี่ยจบ นั่นแหละ
โยมไปเลยเดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อนแกะใหม่ก่อนโยมนี่แกะอันบนก่อนเดี๋ยวโยมเดี๋ยวแกะอันบนก่อน นี่แกะอันที่ขาวๆนะ
แก้เชือกก่อนแก้เชือกก่อน
เดี๋ยวมันช้ำเดี๋ยวท่าน
อ้าวโยมปล่อยได้สายสิญจน์มาเรื่อยๆนะปล่อยได้สายสิญจน์มา อ้าวยกอึบอ้าวปล่อยได้สายสิญจน์มา
เอามือออกก่อนนั่น เอา
อ้าว ปล่อยได้สายสิญจน์มาปล่อยได้สายสิญจน์มา
ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนัน
เทวัน
ตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยา
สุจย
มังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง
มาคาปะ
โตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปา
ป
ตังสุโหติทังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรม
เอาดินมาใส่ก่อน
วาจากรรมังปทากินังปทา
กินัง
มโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทา
กินัง
นิคาตวานรพันตเต ปทากิ สัพเพพุทธาปราปัน ปัจเจกานันจะยังพลังอรหัน
ตา
นันจะเตเจนะรัง
เอารถดินถอยมา รถดินมาถอยมา
สัพพโส
เดี๋ยวถอยดินมาเดี๋ยวค่อยกันช่วยกันเอาดินลงหลุมนะ
แกะ
กบ
ได้สายสิญจน์ออก
ม้วนเลย
ถอยมานี่เดี๋ยว
เอารถมา
เอาดินมาใส่
ก็
บ่มีพวกมาตักไว้เนาะ
เป็นต้นโพธิ์ต้นที่ 5 นะโยมนะ
ไปเอามา
ต่อจากต้นที่พระเจ้าอาโศกมหาราช
มา เดี๋ยวใส่ดินก่อนใส่ดินก่อนมา ใส่ดินก่อน
ได้อธิษฐานจิตมาตั้งแต่
มาใส่ดินก่อนเดี๋ยวค่อยโรยเต็มนี่ดอกไม้
ต้นสองนะต่อมา
ใส่ดินก่อน
ต้นที่สี่ก็คือท่านเซอร์คันนิงแฮมนะ
ถอยมาถอยมา
ท่าน ได้สำรวจอินเดียนะซึ่งท่านเป็น
พอละ
โบราณคดี
มาเดี๋ยวให้โยมเพื่อกันเอาดินลงนะดินลง
ช่วงนั้น ประเทศอังกฤษได้ปกครอง
มาให้พระสงฆ์เอาลงก่อนแล้วพระสงฆ์ลงก่อน
200 ปี
พระสงฆ์ลงก่อน
เซอร์คันนิงแฮมนี่แหละนะเป็นคนที่สำรวจว่า เมืองอินเดียมีอะไรบ้างนะ ก็ได้ไปเจอ ต้น ที่ว่าไปต้นเจอต้นโพหรือว่าไปเจอสถานที่พุทธเจ้าตรัสรู้มีเจดีย์แล้วก็มีต้นโพ ช่วง
เอาพวก
เซอร์คันนิงแฮมนะเจอครั้งแรกนะ
เดี๋ยวเราจะได้รดน้ำนมแล้วก็โปรยดอกไม้เป็นอันเสร็จพิธี
ทรุดโทรมมากจน เกิดเหตุการณ์ ครั้งใหญ่นะพายุพัด
เอาใส่แล้ววนออกข้างนอกก็ได้
ล้ม ตายแล้วก็ เซอร์คันนิงแฮมก็ได้ เห็นความสำคัญก็ได้ อธิษฐานจิตนะทำนุบำรุงต้นโพเห็นหน่อโพตึ้น งอกขึ้นมาสองต้นอีกต้นหนึ่งก็ไปปลูกข้างๆประมาณ50 เมตรอยู่ทางทิศเหนือ ต้นปัจจุบันนี้นะก็ใหญ่พอสมควรนะ แล้วก็ต้นปัจจุบันเนี่ยต้นที่4นะก็ ตอนนี้ทาง หน่วยงานของรัฐก็ได้ดูแล ทำนุบำรุงนะทำนุบำรุงโยมอธิษฐานจิตนะอธิษฐานจิต นะ ตักดินนะตักดิน ให้ ชีวิตของเรา เจริญรุ่งเรืองอะไรก็ว่ากันไปนะโยมนะ อาตมาก็ อะไรทฤษฎีก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะโยมนะก็อาศัยศึกษา เป็นบางช่วงเป็นบางตอนนะ ก็ถือว่าได้สร้างบารมีร่วมกันนะ ต่อไปทุก15ค่ำหรือว่า8ค่ำโยมก็ ถ้าใครมีเวลาก็มาที่วัดป่าอุดมธรรม นะ หรือว่าจะซื้อนมสดนะมาที่วัดป่าอุดมธรรม15ค่ำก็มาอธิษฐานจิตรดต้นโพที่เราปลูกนะ รดเสร็จก็ อธิษฐานเสร็จก็รดก็ได้นะหรือว่าก่อนจะรดก็อธิษฐานก็ได้นะโยมนะแล้วแต่เรานะมารดแล้วเราก็ หยาดน้ำให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอุทิศส่วนบุญกุศลนะให้แก่ เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าบรรพบุรุษนะ อานิสงส์การปลูกต้นโพนี่โอ้โยมลองไปศึกษาในเน็ตดูนะโยมนะ
เอากวดลงให้เต็มหลุมเลยตรวจลงให้เต็มหลุมเลย
สามารถอธิษฐานจิตได้ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
เอายกดำเลยยกดำเลยเอาช่วยกันยกนี่
ถ้าเกิดตายไปแล้วจะได้ไปอยู่
ยกนี่ นี่เอาหดยัง
สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ
หดแล้วเอาช่วยกันยกเอาหนึ่งสองสาม
อ้าวสา ธุสาธุ
เอา เอา
เมื่อวานนี้
ออกไป
มาไปช่วยกันขน
เอาบักจกมาโกยลงนี่
คิดว่าแต่ มันจะเต็มสงสัยไม่พอแล้วมั้งเนี่ยนะ พอไหม
พอพอดีพอดีพอดี
พอดีนะสาธุ
เนี่ยอ๋อเดี๋ยวเอามาใส่ทีหลังไม่เป็นไร
เสร็จแล้วเราก็จะได้เอาดินลงเอาดินลงนะเสร็จแล้วเราจะได้
เอียงไป
รดน้ำนมนะโรยดอกไม้แล้วก็รดน้ำมนต์รดน้ำหงน้ำหอมนะแล้วแต่นะโยมเอามานะ
ใช่ได้ ทั้งนั้นแหละ
ตาม ประวัติก็อาตมาก็ได้กล่าว เอาไว้ก่อนที่จะปลูกโพคือพระเจ้าอาโศกมหาราชนี่เอานมโคสดนะโยมนะรด
มา กวดลงไป
โดยเฉพาะหน่อที่
นั่นแหละ งามๆเลยกวดงามๆมาเดี๋ยว
2ที่3นี่เกี่ยวกับ นมโคนะโยม นมสด
มานิมนต์พระสงฆ์มาโป้รยดอกไม้แล้วก็รดด้วยน้ำนมรดด้วยน้ำ
ตามต้นก็โอ ยนะ ตั้ง นมวัวตั้งเป็นพัน เป็นพันเหยือกก็ว่าได้นะโยมนะมนุษย์
เขี่ยดินนะแต่งมาหน่อยซั
โยมก็
บขอบมันใส่ให้เป็นสวยๆอ่ะ
ก่อนจะลดก็เอา ยกถาดดอกบงดอกไม้นะอธิษฐานจิตอีกทีหนึ่งก็ได้โยมนะอธิษฐานจิตบูชา
ซับขอบมันใส่ด้วยก็ได้ให้เป็นสวยๆอ่ะ นั่นแหละ
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราปลูกต้นโพนี้เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อันพี่น้องเอานั่นมา ขาค้ำมา
นะ
นั่นแหละซับลงไปเลยซับให้สวยๆ
เพื่อเป็นไปเพื่อ นำศาสนาให้อยู่ยงคู่กับโลกให้นานๆนะโยมนะ
นั่นแหละ เหลือไว้หน่อยหนึ่งไว้รดน้ำไว้ใส่ปุ๋ย
ใน พระไตรปิฎกก็ประมาณ 5,000 ปีนะโยม 5,000 ปีนะ จนกว่า
เอา
ศาสนาจะหมดไปจากมนุษย์
เอาทำไมค้ำไม้ค้ำเสร็จยัง
ศาสนาก็อยู่คู่ กับโลกนี่แหละนะคู่กับโลกนะ แต่คนเนี่ยจะหมดศรัทธานะ หมดความเชื่อแล้วก็ศาสนาก็หมดไปแต่อันจริงมันก็อยู่คู่กับโลกนี้แหละนะโยมนะ
เอามาคู่กันตรงตรง ตรงตรงตรง เดี๋ยวยึดไม้แก้เชือกออกแก้เชือก
โดยเฉพาะ โยมเห็นใบไหมโยมใบมันเขามีหางมี
เนี่ย
เขาเรียกหงอนในโยมนี่หางงามนะโยมนะไม่เหมือนต้นโพบ้านเรา
เอาล่างมาก่อนเอาล่างมาค้อนมาตีก่อนเลย
บ้านเราหางเขาสั้นนะ แต่ต้นโพอินเดียเนี่ยหางยาวๆ
ไหนค้อนวะค้อนอยู่หน้ารถ
นะ
นี่เอาตีข้างล่างก่อนตีข้างล่าง
แต่ว่าต้นโพที่อินเดียนะ อันนี้เอาเมล็ดมันมาปลูกนะโยมนะ เขาจะมีใบเหมือนเราที่เห็นข้างล่างนั่นแหละโยมนะกิ่งข้างล่างนะแต่ใบเขาไม่ใหญ่
ขยับให้ตรงนะ มาในตีห่างนะ
ใบเขาไม่ใหญ่
จัดการเลย
อันนี้ไม่ได้ตัดแต่งอะไรทั้งนั้นนะโยมนะ
เดี๋ยว ตีให้ตรงก่อน
เป็นต้นธรรมชาติเลยนะ
เดี๋ยว
ต้นที่เอาหน่อเอาเมล็ดมันมาเพาะ
เอาเคาะปุ๊ก
ก่อนจะเอาเนี่ยนะทำพิธี
พอ เดี๋ยวให้เอ็นไว้ดิเดี๋ยวมันจะเอ็นไม่ไปเด้
สวด หลายอย่างโยม
เอาดู
เอ็นไว้
ดู
เอาตอกเลย
ตีเลยตีก่อนตีเข้าไป
ช่วง
ตอก
ไหนที่ ฤดูฝนชุกนะเมล็ดมันก็จะเยอะนะ
ตีตีตีเอาแบบนี้
ก็
ตีตี
พระคุณเจ้าโดยเฉพาะพระธรรมโพธิวงศ์นะท่านก็พาลูกศิษย์ลูกหา
ก็ตอกไปก่อนตอกกลางตอก
พระคุณเจ้าที่จำพรรษาด้วยก็ไปทำพิธี
แล้วก็ยกไป
สวดขอเมล็ด นะเอาเมล็ดขึ้นมาแล้วก็มาทำพิธีปลูกที่วัดไทยพุทธคยา แล้วก็
เอาหันมาทางนี้
พอปลูกเป็นต้นแล้วก็เอาหน่อมา
ตีข้างบนเอา
แจกจ่ายมาปลูก
น้อมเข้าไปหากันเนี่ย
ในประเทศหรือว่าต่างประเทศแล้วแต่ใครที่เกิดศรัทธาขอ
ถอนออกกันเนี่ยถอนออก
เอามาปลูกนะ อย่างต้นนี้ก็เหมือนกัน
เลี้ยงไปหากันไว้ถึงกัน
จะมาไปอัญเชิญมาสองต้นนะต้นหนึ่งก็อยู่ชุมพลบุรีนะ
อันนี้ไว้ในกา ถึงไหมเอาถึง
จังหวัดสุรินทร์นะ
ใส่ถึงตีข้างล่าง
ต้นใหญ่
ตะปูกระเจ้าไว้หมดแล้วแหละ
นะนี่ อาตมาเก็บไว้ต้นเล็กก็เหลือต้นสุดท้ายต้นนี้แหละนะ แต่ต้นที่ชุมพลบุรีตอนนี้ก็ใหญ่นะ
เห็นไหมตะปู
ทำพิธีปลูกเหมือนกันนะโยมนะแล้วก็
ตีไปเลย
ก่อน
ตีไปเลยจังใจ
จะมา
มาฟังนี่นี่นะ
ที่
งามขนาด
บุรีรัมย์นี่แหละก่อนจะมานี่เพราะว่าไปช่วยงานท่านเดชนะพระครูสังฆรักษ์ไพเดชก็เริ่มปลูกเหมือนกันได้ปลูกต้นหนึ่งเหมือนกัน นะปลูก
ตอกไปอันนั้น
ต่ำไหมเนาะ
นั่นแหละก็ไต่ไม้นี่
เดี๋ยวถ้ามันคดแล้วคือเอาเหล็กมาดัดนะโยมดัดต้น
พักไป
มันนะโยมถ้าโยมเคยไปที่ต้นโพนะโยมที่ต้นเนี่ยที่ต้นตรัสรู้เนี่ยที่เอา
แจ๋วแจ๋วนี่ก็สวยจริงแล้ว
ลูกมันมาปลูกนะเข้าไปนี่มันมีเขาเรียกว่า
มัดมัดมัดไว้มัดไว้มัดตรงนี้
มีพลังมากโยมนะ
เอาเชือกมามัดตรงนี้
พลังมาก แต่มาก็มีโอกาสไปเลี้ยงสจิกเข้าพรรษา
นั่นแหละมัดไว้ก่อนตรงๆ นั่นแหละ
อยู่ที่นั่นนะอยู่เมืองอินเดีย3 พรรษานะโยม3 พรรษามีพรรษาหนึ่งอาตมาก็
มาดอกบัวมาใส่ดอกไม้มาใส่
เนสชิก อธิษฐานก็เรียกว่าสัตหะมา
มา
ปฏิบัติธรรม
คล้องเลย
มาก็วันหนึ่งนะตอนเย็นๆนะนั่งสมาธิมันเหมือนกับมีนกอะไรบิน
หลวงพี่รับ หน่อยคล้อง
มีนกอะไรบินเข้าบินออกมันดังวูบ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 เข้าออกนะอาตมาก็งงมันนกหรือมันอะไร
นมยอดมาด้วย มา
แลไปก็ไม่เห็นมีนะโยมนะ
อีกควงหนึ่งอีกควงหนึ่ง
แลไปก็ไม่เห็นมี มันมีพลังมากนะเข้าใครเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอ้โห
กึ่งกลางกึ่งกลาง ใส่สองชั้นเลย
นะ อาตมาไปสัมผัสครั้งแรกนี่ขนลุกขนพองเลยนะโยมนะ
ปู่ศรีมหาโพธิ์มา
มันมีพลังเพราะอะไรเพราะว่ามีพลังเพราะว่า
ล้างไว้บน
พุทธ นานาชาตินะชาวพุทธนานาชาตินะจิตใจ อยากจะไปนมัสการกราบสักการะจุด
พอดีสวยนี่
ที่เป็นสังเวชนียสถาน ที่ตำบล
เอา ก้อนรถ
อ้าวรดน้ำเลยรดน้ำมนต์เลยโยมนะน้ำนมเนี่ยนะ
มาเนี่ย รดน้ำมาเดี๋ยวยกมาโปรยโปรยโปรยมน
รดน้ำเลยชยันโตอีกครั้งหนึ่งนะสาธุชยันโตโพธิยามัวเลสกยานังนันทิวัต
เหลือมาให้โยมเบิ่ง
โนเอวังตวัง
ให้พระสงฆ์ก่อนค่ะ
โย โหหิชยาสุชยมัง
จะให้พระสงฆ์ก่อน ต่าง
อปาลาจิตปาลังเกสีเสปตเวโป
อ้าว
อภิเสเกสาปะพุทธานังอาคาปัง ปะมุตติสุนาคาตังสุมัง
เดี๋ยวโยมวนมานี่เลยเนี่ยวนมานี่พระออกมานี่
สุปาพาทังสุโหติตังสุกโน
โต
จะสุเยธัมพระมจาเนสุปตาคินังกายกรรม
มัง
วาจากรรมังปทาคินังปทา
นัง
มโนกัมมังปณิเตเตปทาคินัง
ปะทา
เกนานิกาตวานรพันตาเท โพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัน
กโน
เอวังตวังวิชโยโหหิชยาน
สุจย
มังคะเลอปลา
ทิตบัลลัง
เกสีเสปทเวโปคะเลอภิเส
เกสัมปะ
นางอาคาปาตัวปโมตติสุนัง
ก
ตันสุมังคลาสุปัง
ปะ
ตันสุโหติตังสุกโน
สมโห
โตจะสุเยตังพระมจานิสุปทาง
กินังกาย
กัมมังวาจากัมมังปทากินังปทา
กินังมโน
กัมมังปณิเตเตปทากินา Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito
viruḷho
buddhasāsane
เอามารดเลย
Sukhito
โรยๆ ให้ทั่วหน่อย ให้โรยๆ ให้ทั่วๆ ให้เต็มๆ หน่อย จะได้สวยๆ หน่อย ให้เต็มหลุมเลยเนี่ย โรยทั่วให้เต็มหลุมหน่อย มาเด้อ ใครยังไม่ได้โรย
Sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi.
วนไปทางนี้ วนไปทางนี้ โยม วนมาทางนี้ วนมาทางนี้
โอ้ ฝนตกพอดีเลย
เออ เทวดา มันต้องวนทักษิณา วนทางขวา
สาธุ โยมเอ้ยนะ
มา เอามาโรยให้หมดเลย เออ เทวดายังรดน้ำด้วยเลย
โยมนะ บอกบุญต่อเลยนะ 15 ค่ำ 8 ค่ำ
มา เอาดอกไม้มาโรยให้หมดเลย
จะมาบูชาน้ำนมสดที่วัดก็ได้นะ ท่านพระอาจารย์วินัยอาจจะเตรียม หรือว่าจะซื้อมาก็ได้ โยมซื้อมาเอง มาแล้วก็ 15 ค่ำ 8 ค่ำก็มาอธิษฐานจิตนะ ขอพรรดนะ น้ำนมสดกันนะโยมนะ จะได้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละนะ ชีวิตนะ เขาเรียกชีวิตครอบครัว การงาน เราจะได้เจริญเติบโตเหมือนต้นโพธิ์นะโยมนะ อธิษฐานจิตเอานะ อาตมายังไม่รดเลย เดี๋ยวให้อาตมาสักแก้วเด้อ
วันนี้เราก็ได้ประดิษสถานนะ ต้นหน่อพระศรีมหาโพธิ์นะ ที่มาจากประเทศอินเดียนะ พุทธคยานะ ที่เป็นหน่อเนื้อจากต้นเดิมนะ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้นะ นี่ก็นะ อธิษฐานจิตปลูกต้นโพธิ์นะ ไว้ที่วัดป่าอุดมธรรมนะ เพราะว่าพระพุทธองค์ทรงนะ ตรัสกับพระอานนท์ว่าต้นโพธิ์นี่แหละนะ จะเป็นตัวแทนนะ ในคราวที่พุทธบริษัทมาเยี่ยม หรือว่ามากราบไหว้พระพุทธองค์ เมื่อไม่เห็นพระพุทธองค์ก็จะนะ ไปกราบไปไหว้นะ เป็นตัวแทนนะ องค์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ของพวกเราชาวพุทธ วันนี้ก็ได้นำหน่อพระศรีมหาโพธิ์จากต้นโพธิ์ตรัสรู้จากประเทศอินเดียนะ มาประดิษฐานมาปลูกไว้ที่วัดป่าอุดมธรรม ให้พวกเราชาวพุทธนะ แห่งนี้นะ ชาวพุทธประเทศไทยเรานี่แหละนะ หรือว่าชาววัดป่าอุดมธรรมเรานี่แหละ มา กราบไหว้มาระลึกนึกถึงนะในคราววันพระวันอุโบสถนะเมื่อต้นโพเติบโตเราก็จะได้มานั่งสมาธิมาเจริญจิตภาวนาใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นหน่อเนื้อนะองค์นะจากต้นไม้ตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะตอนนี้เราก็จะ ขึ้นศาลานะจากปลุกเสร็จเราก็จะได้ไปกล่าวคำถวายภัตตาหารแล้วก็ นะถวายภัตตาหารบนศาลากันวันนี้ก็ถือว่าเป็นอันว่าจบพิธีด้านล่างตรงนี้นะก็เจริญพรขึ้นสู่ศาลา โทรศัพท์เปียกหมด